สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ เราจะมา วิเคราะห์ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ทั้ง 77 คนนะคะ ก่อนเข้ากองวันที่ 3 คัดให้เหลือ 20 คนนะคะ สำหรับความชอบนะคะก็จะ แตกต่างกันไป บางคนอาจจะชอบแตงจ๋า แต่สำหรับอีฟอะชอบมวยรอง พร้อมที่จะปาด พร้อมที่จะพร้อมใช้นะคะ ความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้สำหรับความคิดของอีฟนะ สำหรับควีนภาคเหนือนะคะ เราให้กำแพงเพชรนะคะ 2นะคะ เชียงใหม่เนาะ ถ้าเอาเชียงรายครูเอิญเข้าอ่ะดิเจ ก็ดีนะ 3พิจิตรนะคะ 4อุตรดิตถ์ 5ลำพูนนะคะ ตามนี้เนาะ ภาคกลางนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ 7ค่ะ ปทุมธานี 8นะคะ สระบุรี 9 พระนครศรีอยุธยา 10 ลพบุรีนะคะ ภาคใต้ ภูเก็ต สงขลานะคะ พังงาค่ะ สุราษฎร์ธานีค่ะ นครศรีธรรมราชค่ะ นครภาคอีสานนะคะ นครพนมค่ะ เลยค่ะ อำนาจเจริญค่ะ นครราชสีมาค่ะ ยโสธรค่ะ ถ้า เอายโสธรออก เอาสุรินทร์ใส่ สองคน เนี้ยมันก็ได้อยู่นะ เดี๋ยว ถ้าเอายโสธรออก มันจะได้ไหมอะ แต่เราก็ชอบยโสธรนะ ฝากยโสธรด้วยนะคะ สำหรับภาคเหนือเนี่ย ถ้าจะเอา อุตรดิตถ์แล้วเอาตากใส่มันก็ได้อยู่นะ ตากได้นะ ถ้าใครชอบสำหรับการวิเคราะห์ครั้งนี้นะคะ ก็ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของ อีฟ Channel Video 2ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ บางทีถ้าไม่ติดจังหวัดใดก็ขอโทษด้วยนะคะ การชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆนะคะทุกคน แต่สำหรับอีฟชอบนะคะ ถ้าโพลนี้การเคาะนี้เป็นจริงๆขึ้นมานะคะ ถ้าใครชอบนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย อาจจะมาเคาะ top 10กับ top 5เนาะ อาจจะไม่ยาก เพราะอาจจะไม่ยากนะคะ เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปเนาะ สำหรับการเคาะก็คือไม่ยาก